ไอ้นี่ไอ้ล็อกล็อกล็อกคอล็อกคอมาเลยไม่ต้องแค่ไม่เผือที่ไม่เผือคือเก็บไม่หมาไม่เผือล็อกคอเดี๋ยวเราไป
ผมต้องกลับไปถึงดีๆเดี๋ยว
ไปถึงบ้านหม้อเดี๋ยวหม้อก็ว่าทำไม่นั้นเราแค่ปลุกล็อกละ
ได้รัดรัดไหม
ครับครับครับ
เอาซ้ายลงมาด้วย
กับอ่าเออเครื่องแกยาเขาบอกว่ายังเอาเร็วเร็วเร็วคนต่อกันอย่าจาดิไอ้อันนี้ทำยุดไล่วันแล้วยังจับไม่ได้อันนี้อันนี้
ไม่รู้เนี่ยรับมันรถมั่งก็ได้
แม่ถ้าแม่ไปแล้วแม่แบบอาการไม่นั่นแม่ป่วยนะเพราะว่าแจ้งประกันมาแล้ว
ที่นู่น
ที่สมันซานะ ตัวเราไว้ก่อน
ล็อกล็อกไปเรื่อยๆ
ไปไปเลยไปไปเลยเอาไว้เซ็ตก่อนนะเอาไว้เซ็ตก่อน
เอาข้างนี้กันนะ
สอง ไม่เขานำผู้บาดเจ็บหญิงหนึ่งราย ว.25 รพ.ถลางครับ ไม่ข่าวนำผู้บาดเจ็บหญิงหนึ่งรายว่าเราพอถลางสิบเจ็ดสี่ห้า.